สวัสดีครับโอ้โห วันนี้ได้เจอพระเอกตัวจริงแล้ว เสียงหล่อหน้าตาดี สุดยอดอยู่แล้ว
อะไร อะไร
<laughs> สุดยอดคิดถึงคิดถึงไม่เจอหลายเดือนเลยอ่ะ
ครับ
มาอยู่โน่นก็โอเคเลยนะ
ก็พออยู่ได้
อ๋อมันอยู่ได้อยู่แล้วโอเค โอเค
เดี๋ยวผมจะขึ้นต่อเพลงนี้
นะโอเค นี่ครับพระเอกครับ นิสัยเป็นพ่อพระของน้องศิลปินทุกคน ต้องยอมรับน้ำใจล้นเหลือ เนี่ย คนดีอ่ะแฟนคลับ FC ไม่เคยทิ้งเรื่องน้ำใจก็ต้องยอมรับว่าพระเอกเข็มนี่ คือพ่อพระของน้องๆทุกคนแล้วก็รักน้องๆทุกคน ต้องยอมรับว่านิสัยใจคอสุดยอด
ก็ เวลา
ครับผม
คิดถึง
<laughs> คิดถึงทุกคนใช่ไหม
ป่าครับ ครับ ครับ
คนดีของน้องๆฮะพระเอกเข็มเราฮะแฟนคลับ FC ผมดูความเคลื่อนไหวแล้วดีใจด้วยนี่น้องอีกคนนึง
เนี่ยมีน้องๆอีกคน
ออร่าชมพู่มานี่นะมาในนี้ออร่าโอ้โห ยวดๆเลย โอเคโชคดีพระเอกเข็มสวัสดีครับ เอานิดเอาสวัสดีน้อง
ยังไม่มาเหรอสวัสดีค่ะ
โอเคนี่ครับ ยอด มันๆดังๆโอ้ไม่เคยเจอน้องเลยนานเลยนะ
เจอกัน ยาวๆไปเลยค่ะ
<laughs>
ยาวๆไปเลย
อยู่ยาวตลอด
เจอกันจนเบื่อเลย
<laughs> อ้าวดังๆมันๆแฟนคลับที่รักนะสวัสดีจ้าน้องก็จะขึ้นเวทีแล้วครับผม
ขอบคุณนะคะ
แจกเงินครับ ตอนนั้นจะแจกนะ โอ้ชุดนี้สวยมากเลย ถูกใจมากเลยชุดวัยรุ่นวัยรุ่น
วันนี้วันเหงื่อออก
อ่าอ่า
วันเหงื่อตก
วันยางตาย
อ่า
ไม่ใช่เหงื่อ
ของซ้อนะของซ้อนะ ของซ้อนะ
<laughs>
เรียกว่ายางตาย
โอ้ บารมีซ้อ คุ้มศิลปินทุกคนอยู่แล้วสบายสบาย โอ้ซ้อเก่งอยู่แล้วสุดยอด
ยางตายหนูออกหนูเหนื่อยเลย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวต่อคลิปนะเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์โอเคครับซ้อครับ ยางตายออกก็ยังยิ้มได้ซ้อนุช โอเค
เอาแป๋ว
ของฝาก
ครับผม
อ๋อ ขายของนะฮะ ให้อุ๋งอิงไปยิงบนเวที
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้กรี๊ดอยู่แต่ว่าแต่งหน้ายังไม่เห็น
ใช่
รู้สึกว่าคนเอามาฝากน่าจะสนุกกว่า
โอ้นี่โดนพัดลมนี่ดูดิ อันนี้แน่นอน
<laughs> แอดมิน
สวัสดีค่ะ
สวยนะเรา มาสวยเลยน้องไม้
พ่อโจแต่งหน้าเองนะ
เนี่ยค่ะแต่งเองค่ะ ที่เห็นความหล่อนี่คือแต่งเองนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ประสบการณ์เรา
ว่าธรรมดาได้ดิพี่น้องแต่งหน้าเองค่ะ
เหลืออย่างเดียวอุ้ยครบครับ เหลืออย่างเดียวจะเป็นบ้าแล้วทีนี้
ก็เลยบ่ได้ถามบอลว่าเราสิให้เขาเฮ็ดให้เลยบอลหรือว่า
นี่เดี๋ยวนอน
สิใส่ไปก่อน
นี่ครับ สวัสดีครับ
4,800
แยกนะ
มันขึ้นได้ แต่ว่าตอนนี้น่ะ มันใส่ไฟแค่เฟสเดียว มันต้องไปเฮ็ดแยกบัดนี้นี่
มันไม่มีไม้จิ้มเนาะ
เรื่องนี้น่ะ
เอาไม้จิ้มมานั้นมาให้ ไม่จิ้มอยู่ได้หัน
ตอนนี้ลิฟต์เฮาสามตัว
ไม้จิ้มหอมดองไม้จิ้มหอมดอง
มันขึ้นเดียวกับขึ้นคู่
ไม้จิ้มหอมดอง
มันใส่แค่เฟสเดียว บาดนี้ถ้าสิเฮ็ด ให้ขึ้นพร้อมกันทั้งสามตัวต้องเอาไปให้แล้วแยกให้ไหม เออ ต้องเอาไปให้แล้วแยกให้ไหมใช้เวลาอยู่ประมาณ2 มื้อ ขึ้นแค่ขึ้นเดียวก็ขึ้นคู่พอ เออ แค่นั้นล่ะก็คือมื้ออื่นนี่หนูจะให้ไอ้ชานแวะไปเอาเพราะว่ามันอยู่สูงเนินไง ฉันว่ามัน
สวัสดีครับซอครับ ดีครับ
อ๋อค่ะป้าป้าป้า
<laughs> เสี่ยว
ป๋าก็พูดแรงๆแหม
ในงานมณีวันก็สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เป็นทางการแล้วครับผม อันนี้ก็คือผู้จัดการใช่ไหมน้องผู้ติดตาม
จ้าจ้า จ้าผู้จัดการ
น้องเป็นผู้ติดตามใช่ไหมโอเคติดตามแมนมณีวัน ผู้จัดการแมนมณีวันนั่งด้านข้าง ครับปรึกษางานกันน้อง นี้ โอเคบรรยากาศนะครับผมแฟนคลับ FC ฮะต่อคลิปให้นะ สวัสดีครับ คุณปันปัน
อาจีนให้แอบจีนให้เต็งเบิดขึ้น
<laughs> กินไปเลยไม่ต้องยกมือไหว้หรอก <laughs>
มารยาทเนาะ นี่
สวัสดีครับ คุณเจ้านาย
สวัสดีค่ะ
ที่เคารพ
ด่าหนุ่ยวะเอาเดี๋ยวมือว่า
<laughs> อันนี้อะไรนะ
กิน กระเพาะปลาข้างทางจ้ะพี่น้อง
กระเพาะปลาครับสายใยอุดมพร
ก่อนเดินทางไป
ดู โอ้แต่งตัวไม่รู้สึกว่าแต่งตัวนี่โอเคเลยนะ
บ้านแพง โอ้ยใส่สินมากินพอแล้ว
เหรอ
มีอีกบ่ ใส่สินลงรถใส่สินลงฟาร์มใส่สินลงเซเว่น
เซ็กซี่น้อยๆเซ็กซี่น้อยๆ อันนี้คุมหมดเลยไม่ได้เห็นอะไรเลย
รอดูบนเวทีทีเดียว
<laughs> แต่เป็นเวทีเซ็กซี่นะแต่งไม่ธรรมดานะ แต่งแบบ
มันจะมีสองสิ่งหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็บ่ค่อยหนาวปานใดถ้าแม่นหนาวนี่ก็บ่เป็นจั่งซี้เดะอันนี้อากาศมันบ่หนาวปานใด
ฮะ อันนี้เมื่อกี้ก่อนจะถึงโคราชนะ ชวน น้องกินกับพระเอกต้นมาเขาบอกว่าเขาจอดนอนก่อนแล้ว ในบรรยากาศนะ กระเพาะปลา กระเพาะปลา
เออ
อร่อยนะ
เอาพ่อปลาลุงหนึ่ง
อยู่แถวทางไปโคราชเนาะ
ไปโคราชเลยสระบุรีไปหน่อยเดียว
ออกสระบุรี
โอเคครับคลิปบรรยากาศการเดินทางนะครับขอบคุณมากนะคุณสุสายใย
ครับ
เพชรบ้านแพง
ครับอ่ะไป
มากินข้าวน้ำกันค่ะ
ขอบคุณมากครับ น้องปันปันฮะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องคู่นี้นะฮะเขาเป็นพี่น้องกันเลยนะฮะ มีอะไรก็ช่วยเหลือปีไหนไปแล้วกว่าจะเป็นพี่น้องกันได้ก็โอ้โห 2-3 ปีนะกว่าจะ มาสนิทชิดเชื้อนะก็ดูกันไปดูกันมานะ กว่าจะมาคุย
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
กันไป ใช่ทุกอย่างใช้เวลาเป็นไงน้องคนนี้เป็นไงนิสัยเป็นไงครับ
น่ารักมากค่ะ
น่ารักไหม น้องปันน่ารักไหม
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยฮะรักไหม รักนะฮะ อ่ะพูดถึงพี่สาว โอเคไหม
บอกแกตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่แรกเจอเลย
ว่าไง
วันนั้นที่ไลฟ์สดเนาะ เดินไปก็บอกพี่สุพี่สุเย็นนะ
อ่า
อ๋ออะไรเย็นว่าเป็นคนเย็นอยู่ใกล้เรารู้สึกสบายใจดี
อ่า
ทั้งที่แกไม่ได้พูดอะไรนะแต่หนูนั่งอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึก
อ๋อ อ่า
ผู้หญิงคนนี้เย็นเย็นสบายใจดีดูไม่มีพิษภัยใดๆเลย
อ่า อ่า อ่า
ใครอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเย็นอะ หนูก็เลยรู้สึกชอบเพราะหนูเป็นคนธาตุไฟเวลาอยู่ใกล้คนร้อนเหมือนกันก็จะรู้สึก
เพื่อธาตุน้ำ
อ่า
ถ้าอยู่ใกล้คนเย็นหนูจะรู้สึกเหมือนกัน
ถ้าอยู่ใกล้พี่มดเป็นไง
ระเบิด
เออจบอย่างเงี้ยโอเค
ถ้าพี่สุอยู่สายถ้าพี่สุอยู่ใกล้ป๋ามดล่ะ
เออ โอ้โห
ก็อยู่กันได้ไงคนหนึ่งไฟคนหนึ่งน้ำน้ำกับไฟอยู่ด้วยกันได้ฮะ
ใครเป็นน้ำอ่ะ ใครเป็นน้ำ
พี่สุ พี่มดเป็นระเบิด
เหรอ โอ้ยไม่มีความดีอะไรเลยเลยอ่ะเจอ
ไม่ใช่ไม่มีความดี
เหรอ
มีก็มีอยู่ในหลักความดีอะน้องเขาแซวเล่นซื่อๆอธิบาย
เหรอ
ทุกคน
ให้ฟังซื่อๆว่า
โอเค
พี่สุนะกับพี่จริงๆพี่สุก็ธาตุน้ำเด้
เอาละแค่เนี้ยคุณสุ เหรอ
ใส่พี่มดธาตุไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้
แฟนคลับ FC ครับ
ถ่านหิน
โอ้รู้สึกว่าร้อนนะอยู่ใกล้ๆ
นะ
ทุบก็แตก
นี่ร้อนนี่
นะ
ถ่านหิน
อยู่ใกล้เป็นไง
ทำไมร้อนจังวะขอพัดลมหน่อย
นะ
โอ้ยอยู่ใกล้ๆป๋ามดร้อนจังเลย
นะ ร้อนก็ได้อยู่ได้นานแล้วเกินนะ
อืม มันก็ต้องมีเหตุผลของมันสิถึงอยู่ได้นาน
<laughs>
ก็มีที่ไปมีที่มาที่มาที่ไป
เหรอ
ขนาดยังได้โทรไปที่โทรไปกัดกันตลอดเลย
ตัด ตัดไม่ขาดนะ
ตัวตนที่แท้จริง
แบบนี้แหละ
นะ
เว้า
ตัด
เว้าแบบหัวม่วนกันไปแหมหยอกกันไปหยอกกันมาแหมบ่มีหยังหลายหรอก
น่ารักดี
เออ
ไม่เคยทะเลาะกันเลย
แต่บางคนว่าทำไมสุดสายใหญ่ชอบด่าป๋ามดจริงนะบางคนเขาจะพูดอย่างนี้
<laughs> อะไรเขาพูดความจริง
เขาบ่นเฉย
อะ
เขาพูดความจริง
เขาไม่ได้ด่าเขาบ่น
เออแต่บางคนก็ทำอะไรที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ฮะก็สมควรจะโดนด่าฮะจริงไหมมันปัน
อืม
ไม่ออกความคิดเห็นหรอก ป๋ามดโอเค
<laughs> โอเค
พี่สุก็โอเคมากๆสรุปน่ารักทั้งคู่
โอเคสวัสดีครับแฟนคลับ FC ครับ โอเคครับขอบคุณมากน้องปันอันนี้พี่น้องนะพี่น้องพี่สุ ก็จับมือเป็นพี่น้องกันแล้วแล้วก็ <laughs> อย่าถูก ปันปันก็เป็นพี่น้องที่น่ารักฮะป๋ามดก็เห็นพี่น้องก็คุยกันแล้วก็นุ่งก็นิ่งก็มีความสุขด้วยโอเคนะปันปันนะโอเคนะ
ค่ะ
สุนะสวัสดีครับโอเคนะ
สวยมากเลยวันนี้
โอเคครับปันปันก็สวยสวัสดีครับ
ไป สวยทุก